ถอดแบบนะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ ทาน้ำยาบ่มคอนกรีตนะครับ ก็จะเป็นน้ำยา บ่มคอนกรีตนะฮะ ของ ยี่ห้อนี้นะครับเดี๋ยวตามมาดูเลย อ่าเราใช้น้ำยาบ่มคอนกรีตของจระเข้นะครับ อ่าน้ำยาบ่มคอนกรีตฝั่งนี้ ทานะครับ ทาเสร็จแล้วเราก็พลาสติกแรปนะครับ น้ำยาบ่มคอนกรีตทา ทาเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะเอาทำการเอาพลาสติกแรปนะครับ แรปลักษณะนี้ อันนี้เราก็เปิดสายยางบ่มน้ำไปนะครับ แรปลักษณะนี้ครับ พอแรปเสร็จนะฮะเราก็กบอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่านี่คือการบ่มตอหม้อนะครับ กบเสร็จเดี๋ยวเราฉีดน้ำอีกทีนะฮะ อันนี้เป็นอันนี้หลังจากทาน้ำยาบ่มคอนกรีตแล้วนะครับเราก็ทำการพันเทปหัวเสาเหมือนกับผ้าห่มนะครับ อ่าห่มไว้แล้วก็ หลายๆรอบหน่อยนะฮะพันหนาๆนิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวฉีดน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็กบได้เลยครับผมอ่าพอกบเสร็จเราก็ฉีดน้ำนะครับใส่ดินเอาไว้นะครับบ่มทุกวันทุกวันนะครับ อย่างนี้มันก็จะเป็นการเก็บกักน้ำเก็บกักความชื้นนะครับ เสร็จแล้วความชื้นมันระเหยออกมาไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นเหงื่อข้างในนะครับผม อ่านี่คือการบ่มคอนกรีตแบบถูกต้องนะครับ โดยการใช้น้ำยาบ่มคอนกรีตนะครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนการ สร้างบ้านแบบใส่ใจรายละเอียดนะครับ ถ้าเราไม่บ่มนะฮะตอหม้อฐานรากหรือ footing เราก็ไม่แข็งแรงนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ